เรื่อง รักแรกครั้งสุดท้าย
เขียนโดยอิสระแอนชน นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สามชีเปลือยน้อย หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยผมรื้อค้นจัดหาเสื้อผ้าของตัวเองเอามาให้เด็กรับใช้ตัวเล็กเอวบางจนมือแทบจะกำรอบได้ เสื้อผ้าตัวใหญ่ไหลร่วงลงไปกองอยู่จนเกือบถึงข้อศอกกางเกงหม้อห้อมขายาวสีซีดนั้นมันยาวเกินไปจนส่วนขากางเกงเหลืออีกตั้งครึ่งล่างไปกับพื้น เจ้าของเรียวขาสั้นๆต้องจับมันพันขึ้นมาอยู่ตรงข้อเท้าแล้วใช้เชือกมัดขยุ่มขยุ่มเอาไว้ ชายเสื้อเชิ้ตซึ่งยาวเลยมาเกือบจะถึงเข่าถูกใส่ทับเอาไว้ข้างในโดยเจ้าของหยิบยืมเข็มขัดหนังของผมไปร้อยขัดเอาไว้ไม่ให้ผ้าหลุด มองไปมองมาไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าเวทนาหรือทุเรศตากับเจ้าเด็กนี่ดี ข้าวปลาหุงหากินเองได้หรือเปล่า ครัวอยู่ทางนั้นข้าวสารหอมกระเทียมปลาแห้งก็มีหากินเอาเองนะ ผมหันไปสั่งก็จะเดินออกมายังรถจี๊ปประจำซึ่งมีไว้สำหรับใช้ขับขึ้นลงบนเขาเพราะสะดวกกว่ารถเก๋งคันเล็ก แล้วนายพรานจะไปไหน ฉันจะไปทำงานแล้วเธออยู่คนเดียวได้ใช่หรือเปล่า ผมไปด้วย จะไปด้วยได้ยังไงฉันไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยวเล่นเธอน่ะอยู่เฝ้าบ้านไปเลยไปไปก็ไปเกะกะเปล่าๆคุณจะทำงานก็ทำไปสิผมไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยแต่ผมจะไปเที่ยวผมบอกแล้วไงว่าผมจะมาเที่ยวผมไม่ได้บอกว่าผมจะมาอยู่เฝ้าบ้านให้คุณสักหน่อย ไอเด็กหัวดื้อวิ่งอ้อมปีนขึ้นไปนั่งในรถอย่างสบายใจและผมก็ได้แต่ยืนถอนหายใจให้กับความรั้นของเจ้าเด็กนี่ แต่ถ้ามองอีกทีเอาไปด้วยก็น่าจะดีกว่าเพราะทิ้งเอาไว้บ้านแบบเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปเล่นตรงไหนอีกเกิดกระโดดแอบขึ้นรถหนีตามใครไปผมก็ซวยอยู่ดี นายพรานทำงานปางไม้เหรอปางไม้ที่ตัดไปขายใช่ไหมที่นั่นอ่ะมีช้างหรือเปล่า มีม้าให้ผมขี่ไหมแล้วเสือล่ะมีเสือออกจากป่ามากินคนหรือเปล่า เฮ้ยทำไมพูดมากแบบเนี้ยขี้สงสัยวุ่นวายอย่างเนี้ยมีใครเคยบอกเธอหรือเปล่าว่าเธอเนี่ยน่ารำคาญ ไม่เห็นจะมีใครเคยบอกผมว่าน่ารำคาญเลยมีแต่คนบอกว่าปวดหัว เออก็นั่นแหละเขารำคาญเธอไม่รู้หรือไง <laughs> รู้น่าแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องใส่ใจนี่เขารำคาญผมแต่ผมก็ไม่ได้รำคาญเขาสักหน่อย เสียงหัวเราะชอบใจสดใส ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับเรื่องนี้ทำเอาผมต้องหันไปมองดูคนข้างๆรอยยิ้มแห่งความสุขกับดวงตาเปล่งประกายสุขสว่างเจิดจรัสอยู่บนดวงหน้าหวาน มันช่างขัดกับบุคลิกท่าทางซุกซนหน้าตีของเจ้าเด็กนี่เหลือเกิน ฉันบอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าขืนเธอดื้อมากๆฉันจะเอาเลื่อยตัดไม้มาหั่นเธอออกเป็นสองท่อน แล้วฝังศพเธอทิ้งไว้ในป่าให้กลายเป็นผีเฝ้าป่าไปเลยนั่นแหละ ผมพูดขู่เจ้าเด็กแก่นกะโหลกให้กลัว คุณไม่กล้าหรอก คนตัวเล็กเอี้ยวหน้ามามองผมพร้อมกับรอยยิ้มอย่างมั่นใจ ทำไมถึงคิดว่าฉันไม่กล้าอย่างนั้นเหรอ คุณย่าเคยบอกเอาไว้ คนปากร้ายอย่างนายพรานก็แค่พูดไปอย่างนั้นเอง นายพรานแค่ขู่ให้เด็กกลัวแต่ผมไม่กลัวหรอก ปะเราไปทำงานกันเถอะผมอยากไปเที่ยวปางไม้ของนายพรานจะแย่อยู่แล้ว ผมขับรถผ่านหมู่บ้านเล็กๆห่างจากบ้านพักของผมมาเพียงมองเห็นหลังคากัน ส่วนใหญ่คนในหมู่บ้านเป็นคนงานที่เข้ามารับจ้างทำงานในปางไม้ ผมแวะจอดรถแล้วลงไปถามหา อุ้ยโมง ซึ่งเป็นคนเก่าแก่กว้างขวางและเป็นที่เคารพรักของคนพื้นเมืองแถบนี้ อาหารการกินของผมส่วนใหญ่ได้มาจากความเมตตาของครอบครัวอุ้ยที่แบ่งปันทำกับข้าวกับปลาเพื่อคนเมืองอย่างผมเกือบทุกมื้อ นายพรานจะเข้าป่าเลยไหมครับ อุ้ยโมงเดินเอาข้าวใส่ห่อใบตองร้อยด้วยตอกหวายมาส่งให้ผมถึงรถ สายตาตื่นๆของอุ้ยมองมายังไอ้เด็กหน้าหวานซึ่งนั่งมาในรถด้านข้าง ก็จะหันมาหาผมเหมือนอยากจะถามว่าไอ้คนที่ผมพามาด้วยนั้นเป็นใคร นายละอ่อนน้อยนี่ อุ้ยโมงพยักหน้าลงมาส่วนเด็กซนส่งยิ้มหวานกับดวงตาใสแจ๋วให้อุ้ยอย่างน่าเอ็นดู เด็กรับใช้ของฉันเองแหละอุ้ยพอมีข้าวอีกสักห่อหรือเปล่าครับ ผมขอปันเอามาให้เด็กน้อยกินสักหน่อย ได้ได้ได้ ได้ครับมีเยอะเชียวเดี๋ยวผมห่อให้นะครับ กินข้าวเหรอผมขอไปดูหน่อยดิผมอยากเห็น เจ้าเด็กซนกระโดดลงจากรถเดินลากเสื้อกางเกงรุ่มร่ามตามหลังอุ้ยโมงลงไปถึงเรือน ผมเดินตามไปแอบดูเห็นเจ้าเด็กเมืองอยุธยายืนชะเง้อชะโงกสนใจอันนั้นสนใจอันนี้มือเรียวบางล้วงข้าวเหนียวในกระติบมาใส่ใบตองก่อนจะพับห่ออย่างประณีต อุ้ยอันนี้อะไรเหรอครับ เจ้าเด็กขี้สงสัยร้องถามเจ้าของห่อข้าว นิ้วเรียวสีขาวชี้ไปยังของบางอย่างในจานสังกะสีเก่าๆหนังควายตากแห้งครับ เออหนังควายเหรอควายที่เราใช้มันไถนาน่ะเหรออุ้ย มือบางจับเส้นหนังควายตากแห้งซึ่งผ่านการปิ้งจนสุกหอมขึ้นมาพลิกไปพลิกมาก่อนจะเอาขึ้นมาดมตรงใต้จมูก ครับ เอาหนังมันมาตากแห้งโรยเกลือใส่ต้มใส่แกงทำหมกหรือว่าเอาจะเอามาปิ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ <laughs> กินเป็นหรือเปล่า ผมเดินไปหยิบหนังควายจีเส้นหนึ่งมาส่งเข้าปากเคี้ยวต่อหน้าเจ้าของดวงตากลมโต ไม่เคยกินอ่ะแต่มันก็น่าอร่อยดีขอบคุณนะครับอุ้ยโมง เจ้าเด็กซนเดินก่อนห่อข้าวกับพวงหนังควายสองสามเส้น แล้วก็ยังมีกล้วยน้ำว้าสุกอีกครึ่งหวีที่เมียของอุ้ยเอาใส่มือมาให้ เด็กน้อยเดินตามกลับมาขึ้นรถแล้วนั่งดมหอมใบตองน่าระลื่นมาตลอดทาง จนกระทั่งผมขับรถมาถึงเขตตัดไม้ คนงานหลายสิบคนเริ่มเข้ามาทำงานตามปกติ เมื่อเห็นรถผมแล่นมาจอดเทียบ ทุกคนจึงหันมายกมือไหว้แล้วต่างยืนตาค้างเหมือนเห็นผีกันทุกคน ก็ไม่ใช่ผีที่ไหนแต่คงแปลกใจที่วันนี้ผมมีเด็กแต่งตัวประหลาดเดินตามต้อยๆอยู่ข้างหลัง ฉันจะทำงานเธอก็หาเดินเล่นแถวนี้ไปก่อนก็แล้วกัน แต่อย่าไปไหนไกลเข้าใจหรือเปล่า ถ้าหิวก็เอาข้าวในห่อมากิน ผมชี้นิ้วไปยังเถียงไม้ไผ่ซึ่งต่อเอาไว้นั่งพักให้คนที่เดินตามหลังมาหอบเอาข้าวห่อน้ำไปวางไว้แล้วเดินตรงเข้าไปดูงานด้านในป่าลึกจากลานพักส่วนนี้อีกไกลพอสมควร เวลาล่วงผ่านไปจนตะวันเลยหัวไปแล้วที่ผมรู้สึกหิวจึงเดินกลับมายังเถียงไม้ไผ่ ซึ่งทิ้งเด็กแปลกถิ่นเอาไว้เมื่อกลับมาอีกครั้งผมเห็นพวกเมียคนงานผู้หญิงสามสี่คนมานั่งมุงดูอะไรกันอยู่อย่างตั้งใจ ใบหน้ายิ้มแย้มสดใสหัวเราะกันคึกครื้น ทำอะไรน่ะ ผมเดินไปยืนกอดอกมองเจ้าเด็กซนกำลังเอาท่อนไม้ตำอะไรป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอยู่บนขอนไม้ใกล้ๆคนงานผู้หญิงเงยหน้ามาเห็นผมต่างวิ่งหนีกลับไปทำงานกันหมดเหลือไว้แค่เจ้าเด็กตาใสคนเดียว อ้าวทำไว้ให้กินหิวหรือยัง กระป๋องสังกะสีใส่ยาสูบเก่าๆถูกยื่นมาให้ตรงหน้าผมรับมาแล้วก้มลงไปดูไอ้สิ่งที่เด็กคนนี้บอกว่ามันทำไว้ให้ผมกินอะไรบางอย่างเละๆป่นๆติดอยู่ตรงก้นกระป๋อง ด้ามไม้สนแห้งซึ่งคงถูกนำมาใช้เป็นสากกระเบือมีเศษอาหารติดอยู่ส่วนปลาย เจ้าเด็กซนยกปลายไม้ขึ้นมาแล้วเขี่ยเอาสิ่งที่ติดอยู่ปลายไม้ใส่ลงบนใบไม้ขนาดใหญ่ซึ่งแบรองอยู่ด้านล่าง อะไรล่ะนั่น ผมใช้นิ้วจิ้มสิ่งที่เจ้าเด็กรับใช้บ้านผู้ดีเก่าควักออกมาจากก้นกระป๋องเทลงมากองบนใบสักขนาดใหญ่แล้วต้องรู้สึกประหลาดใจทันที น้ำพริกมะขามไงพี่ผู้หญิงคนโน้นเอามะขามมาให้สามสี่ฝักแล้วก็ผมก็เดินเล่นตรงโน้นเห็นมีต้นพริกมันมีเม็ดพริกเหี่ยวๆจวนแห้งแล้วอยู่สี่ห้าเม็ดผมก็เลยเก็บมาตำให้หนังควายอุ้ยโมงผมเคี้ยวจนเมื่อยปากหมดแล้วเหนียวชะมัดเอ้านายพรานลองกินสิ ทำเป็นด้วยเหรอเนี่ย ผมหยิบกระบอกน้ำมาดื่มแล้วล้างมือนั่งลงเอาข้าวเหนียวปั้นลงไปจิ้มน้ำพริกมะขาม แล้วขอยอมรับเลยว่าขนาดกลางป่ากลางเขาไม่มีเครื่องครัวเครื่องปรุงแบบนี้เจ้าเด็กนี่ก็ยังทำออกมารสชาติอร่อยเสียจนผมกินไม่เหลือ ไม่แปลกใจเลยที่ใครๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนในตระกูลกันกฤษณะแค่เดินผ่านกระทะกับข้าวก็ยังรสชาติดี อร่อยใช่ไหม เจ้าของรอยยิ้มหวานถามเมื่อผมกินข้าวหมดห่อแล้วก็เหวี่ยงเอาใบตองสำหรับห่อข้าวทิ้งไปในพงหญ้าด้านข้าง อืมก็ก็กินได้ นายพรานกินอิ่มแล้วจะกลับเข้าไปในป่าอีกไหมอ่ะผมไปด้วยได้หรือเปล่าผมอยากเห็นคนตัดไม้ เข้าไปไม่ได้มันอันตรายเดี๋ยวไม้ล้มทับคอหักตายทำไงอะฮะฉันไม่อยากเสียเวลาให้คนงานขุดหลุมฝังศพแกนะเฮ้ย เธอหาเดินเล่นอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเย็นๆฉันก็กลับมาหาแล้ว แช่งเช้าแช่งเย็นถ้าผมตายเป็นผีขึ้นมาวันไหนผมจะมาหักคอนายพรานเป็นคนแรกเลย มือเล็กเท่านี้อะนะหรือจะมาหักคอฉันน่ะ อีอีกหน่อยพอโตขึ้นเดี๋ยวมือผมก็ใหญ่เองแหละ เจ้าเด็กน้อยแบมือกางออกอวดให้ผมดู ฝ่ามือเรียวเมื่อกางออกยังใหญ่ไม่เท่าครึ่งหนึ่งของมือผมเสียด้วยซ้ำไม่แน่นะถ้าตอนนั้นเธอเป็นผีเผื่อได้เป็นผีเปรตมือเธอก็จะใหญ่เท่าใบลาน เวลานั้นเธอคงจะบีบคอฉันได้ <laughs> ผมหัวเราะแล้วยื่นมือลงไปเขย่าหัวเล็กๆของคนหน้างอโยกไปมา ผมเดินกลับเข้าป่ามาดูคนงานตัดไม้อยู่จนแดดอ่อนลงมากจนค่ำในป่าลึกแบบนี้ช่วงใกล้ค่ำพอตะวันมันคล้อยลงต่ำกว่ายอดไม้จะมืดเร็วกว่าพื้นราบผมนึกห่วงไปถึงไอ้เด็กซนคนตัวเล็กจึงร้องสั่งงานลูกน้องสามสี่คำแล้วก็เดินกลับมายังรถที่จอดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าแต่หันไปทางไหนก็ไม่เจอเจ้าเด็กแสบในระยะสายตาเลย เฮ้ยนี่เห็นคนเมืองไหม ผมเดินไปถามคนงานผู้หญิงซึ่งจำได้ว่าเมื่อกลางวันยังนั่งตำน้ำพริกอยู่ด้วยกัน พาละอ่อนไปเล่นน้ำที่น้ำตกค่ะนายพราน ไปเล่นน้ำเหรอ ค่ะ พาละอ่อนไปเล่นน้ำตกตั้งแต่นายพรานเข้าป่าไป นี่ยังไม่กลับออกมาเลยค่ะฉันจะถือไม้เรียวไปตามให้กลับบ้านอยู่ อ้าวนั่นไงกลับมาพอดีเลย คนงานผู้หญิงชี้นิ้วไปทางเด็กผู้ชายสามสี่คนอายุสักสิบขวบเดินแก้ผ้าไข่ห้อยตองแต่งดำเมี้ยมออกมาจากชายป่า ถามความไปมาถึงคนเมืองเด็กๆแย่งกันฟ้องว่าชัวร์แล้วแต่คนเมืองไม่ยอมขึ้นจากน้ำ ผมได้แต่ถอนหายใจและกระดิกนิ้วขอไม้เรียวในมือแม่ละอ่อนคนหนึ่งแล้วเดินกลับเข้าไปตามเอง ก่อน ผมตะโกนเรียกชื่อเจ้าเด็กแสบทันทีเมื่อมาถึงบริเวณน้ำตก นายพราน เสียงหวานตะโกนเรียกชื่อผมกลับแข่งกับเสียงน้ำตกซึ่งดังก้องไปทั่วบริเวณ นี่มันจะมืดจะค่ำแล้วนะขึ้นมาจากน้ำได้แล้ว ผมยืนกอดอกมองเด็กหนุ่มที่ยืนหลบอยู่หลังโขดหินก้อนใหญ่หัวไหล่เปลือยสีขาวจนซีดเพราะเจ้าตัวคงเล่นน้ำมานานนับชั่วโมง นี่ถ้าหากผมไม่เดินถือไม้เรียวมาตามเองเจ้าเด็กแสบคงไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำแน่ๆก็ขึ้นไม่ได้อะนายพรานลงมานี่เร็ว เจ้าของริมฝีปากซีดสั่นละลิก ยกมือขึ้นมากวักเรียกผมหย่อยๆ แล้วทำไมถึงขึ้นมาเองไม่ได้เล่าฉันบอกให้ขึ้นมาเร็วๆเข้าถ้าขืนชักช้าฉันจะไม่รอนะจะให้เดินกลับบ้านเอง ก็มันขึ้นมาไม่ได้เนี่ยนายพรานอย่าเพิ่งถามเยอะได้ไหมล่ะบอกให้ลงมานี่เร็วๆ เจ้าของเรียวแขนสีขาวกวักมือเรียกผมอีกครั้ง ทำไมอ่ะมีอะไรอย่างนั้นเหรอ ผ้าหลุด อะไรนะ ผ้าหลุด ผ้าหลุดลอยน้ำหายไปแล้วอ่ะนายพรานลงมานี่เร็วเอากางเกงมาให้ผมยืมหน่อย มือขึ้นมากุมขมับแล้วรู้สึกปวดหัวจี๊ดขึ้นมาทันที ในใจนั้นนึกอยากจะแกล้งให้เจ้าชีเปลือยน้อยแช่น้ำให้ปลาตอดไปเรื่อยๆแต่พอเห็นปากบางซี่จนเขียวนั้นสั่นจนขนาดยืนอยู่ห่างตั้งวาผมก็ยังได้ยินเสียงฟันกระทบกันดังกึกๆคืนผมใจดำปล่อยให้แช่น้ำตกต่อไปมีหวังเจ้าเด็กแสบก็คงจะได้จับไข้หนาวสั่นขึ้นมาอย่างแน่นอน ผมเดินลงไปยืนใกล้ๆมองลึกลงไปผ่านผิวน้ำใสสะอาด เนื้อหนังขาวนวลสว่างตาไร้อาภรณ์แม้สักชิ้นปกปิดร่างบางแล้วอดขำไม่ได้ นี่เล่นน้ำยังไงให้ผ้าผ่อนหลุดขนาดนี้เนี่ย ผมยืนเอามือเกาหัวแล้วช่วยมองไปรอบๆเพื่อหาว่ากางเกงตัวใหญ่ของผมมันลอยน้ำไปทางไหน ก็เล่นว่ายน้ำไล่จับกันว่ายไปว่ายมาไม่รู้ว่ามันหลุดหายไปไหนแล้วอ่ะนายพรานเอากางเกงมาให้ผมยืมใส่หน่อยสิ ถ้าฉันถอดกางเกงฉันให้เธอแล้วฉันจะใส่อะไรเล่า ถ้าอย่างนั้นเอาเสื้อนายพรานมาให้ผมก่อนก็ได้ เอาอะไรก็ได้อะถ้าคือผมขึ้นไปอย่างเนี้ยมีหวังเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้เป็นตากุ้งยิงกันหมดแน่ๆ แล้วมันไม่ดีเหรอ เผื่อหนนี้เธอจะได้เห็นผีอย่างไรอ่ะ เอ้ยก็ให้ผีเห็นผมตอนที่มันดูดีกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง ถ้าฉันเป็นผีมาเห็นเธอสภาพนี้ฉันสู้หนีไปเกิดเลยจะดีกว่า ผมยืนมองเจ้าเด็กแสบยืนตัวสั่นงึกๆปากซีดปากเซียวแล้วอยากจะเอาไม้เรียวในมือฟาดสักสามสี่ที ถ้าผมจำไม่ผิดพฤกษ์เคยบอกว่าเด็กนี่อายุตั้งสิบเจ็ดปีแล้วแต่เท่าที่ผมคลุกคลีอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อวาน ผมว่านะเจ้าเด็กนี่มันไม่น่าจะอายุพ้นสิบขวบ เพลอๆสิบขวบอาจจะมากเกินไปพอลูกคนงานในปางไม้นั้นตัวเล็กๆยังพูดฟัง ร้องห้ามยังมีรู้ความแต่เจ้าเด็กก่อนเนี่ยมันคุยกันคนละภาษาเลย อย่ามัวแต่หัวเราะสินายพราน ผมจะเป็นตะคริวตายแล้วนะ เฮ้ยเรื่องมากจริงเว้ย ผมก็ลงไปชักมีดพกออกมาจากซองหนังข้างเอวแล้วเดินไปตัดเอาใบกล้วยก้านยาวเลาะเอาเฉพาะไปมาสามสี่ทางแล้วกวักมือเรียกเจ้าชีเปลือยน้อยให้ขึ้นมาจากน้ำ มาขึ้นมาได้แล้ว เออนายพรานไม่เอาอะผมไม่นุ่งใบตอง เจ้าเด็กตัวแสบทำหน้างอใส่ผม ไม่นุ่งใบตองแล้วเธอจะเดินออกจากป่าไปยังไง ก็ผมบอกว่ายืมเสื้อกางเกงของนายพรานก่อนไงยืมแค่เสื้อก็ได้อย่าใจดำนักสิ ฉันใจดำกับเธอที่ไหนเธอขึ้นมานี่เร็วๆมันจะมืดแล้ว ผมเดินไปฉุดข้อมือบางของคนตัวเล็กให้ขึ้นมาจากน้ำแล้วต้องรีบเอาใบตองทางยาวพันลงไปรอบเอวบางเพื่อปิดเนื้อนวลส่วนลับหน้าจับหน้าต้องให้มันพ้นหูพ้นตา เด็กน้อยเครื่องแสดงความเป็นเพศชายแบบเด็กที่โตยังไม่เต็มวัยอันเล็กน่ารักเบื่อหน้าหลบ พร้อมกับแก้มสีชมพูปลั่งคล้ายสีท้องฟ้าเมื่อต้องแสงแรก นายพราน ผมไม่ใส่อันนี้เดินออกไปนะผมอายคน เจ้าของผิวนวลยกแขนสองข้างขึ้นมาไขว้ปิดหน้าอกของตัวเองกรีบปากซีดสั่นละลิก เบกงอหน้าแกล้งต่ออีกสักหน่อยแต่เพราะฟ้าเริ่มมืดมากแล้วและกลัวว่าชีเปลือยเด็กจะเป็นหวัด ผมจึงถอดเอาเสื้อเชิ้ตของตัวเองออกและเอามันมาสวมทับลงไปบนไหล่บาง เอาใส่คลุมเอาไว้แล้วคราวหน้าก็อย่าซนแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้นฉันจะให้เธอเดินแก้ผ้ากลับบ้านเลย สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio